หก ข้อสังเกตเอเจนต์ที่เราใช้บริการโอเคไหม อย่าปล่อยให้ดำเนินการให้เราไปเรื่อยๆ ถ้าพลาดครั้งเดียวอ่ะอาจจะถูกปฏิเสธวีซ่าไปตลอดได้เลย สวัสดีค่ะพลอยเองนะคะพลอยเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายการเข้าเมืองนิวซีแลนด์ที่ได้รับการรับรองจากหน่วยงานในนิวซีแลนด์และถือใบอนุญาตอย่างถูกต้องหรือที่เรียกว่า Licensed Immigration Advisor นะคะสำหรับใครที่กำลังใช้บริการเอเจนต์และไม่มั่นใจว่าเอเจนต์ของเราเนี่ยดีไหม มีบางอย่างที่ไม่โอเคแต่ยังบอกไม่ได้ว่าเออถึงจุดที่ต้องเปลี่ยนเอเจนต์แล้วหรือยัง วันนี้พลอยมาแชร์ หก ข้อสังเกตให้ลองไปคิดดูว่าเอเจนต์ที่เราใช้บริการโอเคไหม อย่าปล่อยให้ดำเนินการให้เราไปเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าพลาดครั้งเดียวอ่ะอาจจะถูกปฏิเสธวีซ่าไปตลอดได้เลยพลอยทำวีซ่าให้นักเรียนหลายคนที่เคยถูกปฏิเสธวีซ่ามาก่อน บางคนก็ถูกปฏิเสธหนึ่งครั้ง บางคนก็สองครั้ง สามครั้ง สี่ห้าครั้งยังมีเลย ถูกปฏิเสธจากออสมาสองครั้ง ปฏิเสธจากแคนาดามาสองครั้ง ปฏิเสธจากที่นั่นที่นี่รวมกันหลายๆครั้งก็ยังไม่หยุดยื่นวีซ่า แล้วพลอยก็กลับมานั่งคิดนะว่าเฮ้ยทำไมผู้สมัครเขาทำกับตัวเองแบบนั้นน่ะ กว่าจะมาถึงเราคือมันโดนปู้ยี่ปู้ยำจนเละไปหมดแล้ว การที่วีซ่าถูกปฏิเสธซ้ำๆไม่ใช่เรื่องที่ควรมองข้ามเลยนะคะ เพราะว่ายิ่งถูกปฏิเสธมามากเท่าไหร่ก็ยิ่งเสี่ยงที่จะถูกปฏิเสธได้อีกในอนาคต ที่พลอยสังเกตหลักๆเลยนะ คือบางคนน่ะไม่กล้าเปลี่ยนเอเจนต์เพราะกลัวไม่ได้เงินคืน หรือได้เงินคืนไม่ครบ ไม่กล้าไปชนกับเขาแล้วบอกว่าเฮ้ยนี่มันไม่ได้แล้วนะ มันไม่ไหวแล้ว แล้วเอเจนต์ส่วนมากเพราะว่าเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือปากหวานหวานล้อมดีมาก จนเราเชื่อว่ามันจะต้องได้ มันจะต้องประสบความสำเร็จ เราต้องถอยออกมาก้าวหนึ่ง ตัดคำพูดหวานๆออกไป แล้วประเมินเอเจนต์ของเราอีกครั้งว่าถึงเวลาเปลี่ยนเอเจนต์แล้วหรือยัง หก ข้อสังเกตที่บ่งบอกว่าถึงเวลาเปลี่ยนเอเจนต์แล้วมีอะไรบ้างหนึ่งนะคะ เอเจนต์ให้คำตอบไม่ชัดเจน การให้คำปรึกษาเกี่ยวกับวีซ่าแล้วก็การศึกษาในต่างประเทศจำเป็นต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญมากๆ บางเอเจนต์ทำทุกประเทศเลย ไม่ได้มีแยกว่าเออคนนั้นทำประเทศแคนาดา คนนี้ทำอังกฤษ คนนี้ทำนิวซีแลนด์อะไรแบบนี้ คือทำทุกประเทศเหมือนจะดี แต่ว่าเอเจนต์แบบนี้จะไม่เชี่ยวชาญในประเทศใดประเทศหนึ่ง เอเจนต์ที่ดีควรให้คำตอบที่ชัดเจนและเป็นประโยชน์กับนักเรียน ถ้านักเรียนถามเกี่ยวกับข้อกำหนดของวีซ่าหรือรายละเอียดของคอร์สเรียน แต่เอเจนต์ตอบช้าตอบไม่ได้หรือให้คำตอบไม่ชัดเจน บางครั้งอาจจะใช้วิธีเบี่ยงประเด็น อันนี้เป็นสัญญาณว่าเอเจนต์อาจจะไม่เชี่ยวชาญมากพอ หรือว่าไม่มีข้อมูลที่ถูกต้อง การทำวีซ่าเป็นกระบวนการที่ซับซ้อน แล้วก็ต้องอาศัยข้อมูลที่ถูกต้อง การที่เอเจนต์ไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนได้ ก็จะนำไปสู่ปัญหาหรือข้อผิดพลาดในกระบวนการยื่นวีซ่าได้ สอง เร่งให้สมัครเรียนและจ่ายค่าเรียน เอเจนต์ที่ดีควรมีการตรวจสอบเอกสารและประเมินความพร้อมของนักเรียนก่อนที่จะให้คำแนะนำในการสมัครเรียนหรือจ่ายค่าเรียน การเร่งให้สมัครเรียนและจ่ายค่าเรียนทันทีโดยที่ยังไม่ได้ดูเอกสารหรือว่าประเมินความเป็นไปได้ อาจจะแสดงถึงความไม่รอบคอบ หรือว่ามุ่งเน้นที่ผลประโยชน์ทางการเงินมากกว่าผลประโยชน์ของนักเรียน เอเจนต์ที่ดีจะต้องตรวจสอบเอกสารต่างๆ เช่น ผลการเรียน ประวัติการทำงาน หรือว่าประวัติการยื่นวีซ่า เพื่อให้แน่ใจว่านักเรียนมีโอกาสที่จะได้วีซ่าแล้วก็ประสบความสำเร็จในการเรียนต่อ ข้อ สาม ไม่ให้ดูเอกสารที่เตรียมแล้วพอยเห็นหลายคนมากเลยนะคะ ที่บอกเราว่าเอเจนต์เดิมอ่ะไม่ให้ดูเอกสาร ไม่ให้แม้กระทั่งจดหมายปฏิเสธที่ Immigration ส่งมาให้ แล้วตัวผู้สมัครก็ไม่กล้าขอเอกสารจากเอเจนต์ด้วย คือเอกสารทุกอย่างอ่ะมันเกี่ยวข้องกับเราหมดเลย ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงดูไม่ได้ การที่เอเจนต์ไม่ให้ผู้สมัครดูเอกสารที่เตรียมไว้ อย่างเช่นใบสมัคร เอกสารที่ยื่นไปเป็นสัญญาณที่ไม่ดีมากๆเลย เอเจนต์ที่ดีควรมีความโปร่งใส แล้วก็ให้ผู้สมัครตรวจสอบเอกสารทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการยื่นวีซ่า ผู้สมัครมีสิทธิ์ในการดูตรวจสอบว่ากรอกข้อมูลอะไรไปบ้าง แล้วก็มีเอกสารอะไรบ้างที่ยื่นไปให้ Immigration จริงๆไม่ใช่มีแค่สิทธิ์นะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องทำด้วยซ้ำ เพราะการที่เราจะยื่นวีซ่าได้เนี่ยนะคะ ตัวผู้สมัครจะต้องเซ็นรับทราบว่าข้อมูลทุกอย่างเป็นความจริง ถ้าเราไม่ได้ดูเราจะเซ็นเอกสารได้ยังไงใช่ไหมคะ การที่เอเจนต์ไม่ให้ผู้สมัครดูเอกสารแสดงถึงความไม่โปร่งใส หรือการปกปิดข้อมูลบางอย่าง ซึ่งอาจส่งผลเสียต่อการยื่นวีซ่า สี่ เอเจนต์แนะนำให้ปกปิดข้อมูล การแนะนำให้ปกปิดข้อมูลที่สำคัญ อย่างเช่นว่ามีประวัติอาชญากรรม แต่ให้แจ้งว่าไม่มี หรือว่าเคยถูกปฏิเสธวีซ่ามาก่อน แต่ให้แจ้งว่าไม่เคย เป็นการให้คำแนะนำที่ผิดศีลธรรม การปกปิดข้อมูลหรือให้ข้อมูลเท็จในการยื่นวีซ่าเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายด้วย และอาจทำให้ผู้สมัครถูกปฏิเสธวีซ่าหรือมีปัญหาในอนาคต เอเจนต์ที่ดีควรแนะนำให้ผู้สมัครให้ข้อมูลที่ถูกต้องและก็ครบถ้วน ถึงแม้ว่าจะมีข้อมูลที่ไม่ดี หรือว่ามีความเสี่ยง เอเจนต์ก็ต้องช่วยหาวิธีการที่ดีที่สุดในการยื่นวีซ่าโดยไม่ต้องปกปิดข้อมูล ห้า แนะนำให้ยื่นเอกสารปลอม ถ้าเอเจนต์แนะนำให้หาเอกสารปลอมมาให้ หรือว่าเลวร้ายที่สุดก็คือทำเอกสารปลอมให้เลยอ่ะ อันนี้เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะคะ แล้วก็เสี่ยงต่อการถูกปฏิเสธวีซ่ามากๆ การถูกจับได้ว่าใช้เอกสารปลอมในการยื่นวีซ่าก็อาจจะทำให้เราไม่สามารถขอวีซ่าได้อีกเลย เอเจนต์ที่ดีควรแนะนำให้ผู้สมัครใช้เอกสารที่ถูกต้องและเป็นจริงเท่านั้น และหาวิธีที่ดีที่สุดในการยื่นวีซ่าโดยไม่ต้องใช้เอกสารปลอม ข้อ หก เมื่อวีซ่าถูกปฏิเสธแล้วหลอกล่อทุกทางให้ยื่นวีซ่าต่อ ถ้าวีซ่าถูกปฏิเสธแล้วเอเจนต์หลอกล่อให้ยื่นวีซ่าต่อ โดยไม่พิจารณาแก้ไขข้อผิดพลาด หรือว่าปัญหาที่ทำให้วีซ่าถูกปฏิเสธในครั้งแรก แสดงถึงความไม่ใส่ใจในผลประโยชน์ของผู้สมัคร เอเจนต์ที่ดีควรจะแก้ไขปัญหาก่อนที่จะยื่นวีซ่าครั้งใหม่พลอยพูดหลายครั้งด้วยซ้ำว่าถ้าเอเจนต์ทำงานดีจริงๆอ่ะไม่ควรต้องถูกปฏิเสธตั้งแต่ครั้งแรกเลย เมื่อวีซ่าถูกปฏิเสธแล้วเอเจนต์ควรตรวจสอบสาเหตุและหาวิธีแก้ไขก่อนที่จะยื่นครั้งใหม่ เพื่อเพิ่มโอกาสในการได้อนุมัติ ท้ายที่สุดการเลือกเอเจนต์ที่ดีและเชื่อถือได้เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เรามีโอกาสได้รับวีซ่า หวังว่าข้อมูลที่พลอยแชร์ในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆ คนที่กำลังตัดสินใจไปเรียนต่อแล้วก็ใช้บริการเอเจนต์ ถ้าได้เอเจนต์ดีเราสบายมากเลยนะคะ เพราะว่าเอเจนต์ทำให้ทุกอย่างช่วยให้มีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้น แล้วก็ไม่คิดค่าบริการด้วยพลอยเป็น Immigration Advisor ที่ถือใบอนุญาตของนิวซีแลนด์ มีความเชี่ยวชาญแล้วก็ทำวีซ่านิวซีแลนด์ถูกกฎหมาย สนใจทักเข้ามาคุยกันได้ที่ ไลน์ at bbmigration at bbmigration นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ